ก็ขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับ เมื่อจอดรถเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ รับประทานอาหารนะครับที่ทางวัดบ่อทองนะครับก็ได้ตระเตรียมไว้ให้กับทุกท่าน ที่อยู่ณที่นี้เนาะ นะครับสำหรับคุณวินและคณะนะครับที่ก็นำ
ครับครับมาจากไหนครับ มาจากที่ไหนนะครับ
เฉาก๊วย
มา
นมสด
ครับมาโอ้โหมาไกลน้ำ
น้ำแข็งโซดา
วันนี้เอาน้ำอะไรมาเลี้ยงครับ
นะครับ มารองรับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีเจ้าหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับบางทีรายชื่อ
สาธุครับสาธุ เดี๋ยวไม่มีมือครับ
ไม่ได้อยู่ในมือผมนะครับอาจไม่ได้
แล้วถ่ายรูปหน่อยครับ
ประกาศอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคำพูดใดที่ผิดพลาดไปบ้างอ่านรายชื่อของท่านผิดยังไงผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผม อันนี้อะไรครับเนี่ย
นะครับยังไงก็ขอให้กุศลผลบุญนะ
สวัสดีครับไข่กระทะครับ
ไข่กระทะ
ที่ทุกท่านได้
ครับ
ครับผม
มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วม
ไข่กระทะครับร่มไม้หอมละมุนครับร่มไม้หอมละมุนครับ
การสร้างครั้งนี้นะก็
ครับ
ร่มไม้หอมละมุนจัดให้ครับ
วัดบ่อทองนะให้มีแต่ความเจริญ
ปกติเปิดร้านอยู่ป่ะครับ
เปิดร้านอยู่ที่แยกทับมาครับ
รุ่งเรืองนะครับจะทำกิจการใดหรือทำการ
อ๋อแยกครับมา
โรงเรียนทับมาครับชุมชนวัดทับมาครับเชิญครับเชิญไข่กระทะมีความสุขนะครับมีความสุขครับ
ค้า ใดๆทั้งใกล้และไกลนะครับ ในทิศทั้งแปดของแผ่นดินนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีความรุ่งเรืองตลอด
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ ยกจานเลยครับยกจานเลยครับ
โอ้ต้องขอบคุณมากครับนะกลัวฝนตกคอแห้งเนาะเออเอาน้ำกระเจี๊ยบมาบริการนะครับ
หนึ่งสอง ครับผม
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ยังกินไม่หยุดเลย ยังกินไม่หยุดเลยค่ะ
กินเยอะๆจะได้โตครับ
ยังผอมอยู่ค่ะ ลูกติดหลวงพ่อผอมเพรียว เอาอีก
ร้านนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะร้านนี้เป็นยำหอยค่ะ กับปลายปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด
อ่ามีก็มาอีกคณะหนึ่งแล้วเนาะเออ ครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเออ นะครับลงจากรถแล้วนะครับพบปะ ท่านพระครูแล้วเราก็ รับประทานอาหารกันเนาะเออ
อันนี้แสงจ้าเลยตากแดดด้วยโอ้โห
นี่ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับทางอปพร
นี่คนย่าง เหงื่อตกเลยครับ
นะครับ ของเขต
วันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงครับ
พื้นที่ตำบลสองสลึงแล้วก็เขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ได้ มาร่วมกันอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใจบุญใจกุศลนะมีจิตศรัทธานะครับได้มาร่วมกันในครั้งนี้นะครับได้มีความสะดวกสบาย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ยิ่งขึ้น นะครับ นะครับก็ขอ
ขับขับมาด้วยขับมาด้วย
ขอบคุณนะครับคุณ
ครับผม
สำราญนะวรวรวรโคตนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับมาอีกสามร้อยบาทนะครับขอเรียนเชิญโปนะเดี๋ยวนั่งข้างในก่อนนะฮะ
คุณหมอปิ่งลูกชิ้นครับ
อร่อยสุดๆด้วย
ครับพ่อแม่พี่น้องก็เดินทางกันมาเรื่อยๆเนาะเออเพราะว่ายังไม่ได้ ในส่วนของ เวลานะครับก็ เดินทางกันมา จากทุกที่
อันนี้เป็นน้ำครับ
เนาะ ที่ทาง
มาจากไหนครับ
ท่าน พระครูปลัดจำนาได้ไปบอกบุญยัง
มาจากตะพง ปกติเปิดร้านอยู่ป่ะครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เปล่าค่ะ
ถึง
กะว่ามาขายที่ละจะกลับไปเปิด
การทอดกฐิน
ที่นี่โดยเฉพาะเลย
ในครั้งนี้กับวัดบ่อทอง
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับ
นะครับก็ไปบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะทั่วทุกทิศนะครับนะได้มามีส่วนร่วม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะเสริมศรัทธานะเพื่อเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรนะครับอยู่คู่กับประเทศไทยนะครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ ข้าวเหนียวกลอย
จะเป็นการสร้างถาวรวัตถุนะครับเพื่อให้ลูกให้หลานเรา
มาจากไหนครับ บันดอนมาไกลเหมือนกันเนาะ
นะครับ
ถ่ายรูปนิดนึงครับ
ที่จะมาบวชเรียนหรือว่าศึกษาเล่าเรียน
หนึ่งสอง
นะยัง อารามแห่งนี้นะหรือมาปฏิบัติธรรมนะครับได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะครับนั่นก็อาศัยบารมีแรงศรัทธาของบรรดา สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับซึ่งได้มาร่วมสร้างถาวรวัตถุนะครับเพื่อให้ดำรงคงอยู่เป็นสถานที่นะครับได้ปฏิบัติธรรม
นี่เป็นผลไม้
หรือเป็นสถานที่ให้ทุกคนทุกท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นที่สาธารณกุศลนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มาเจริญศีลมาเจริญภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีสถานที่แห่งนี้ก็เหมือนกับเป็น
อะไร
ที่สร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการเสริมต่อนะครับการเกิดมาชาติหนึ่งนะครับ
โฆษณาครัวไม่หมดไง มาจากไหนครับมาจากไหน
ได้มาพบเจอพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับกับทุก
ถ่ายรูปนิดนึงครับ
ที่ได้เกิดมาในชาตินี้นะครับ
ถ่ายรูปนิดนึงครับหนึ่ง สอ ง
ได้อยู่ใน ประเทศไทยนะครับได้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ชาติอื่นๆนะครับอาจจะไม่ได้มีการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลเหมือนอย่างกับเรานะครับพระธรรมคำสั่งสอนนะของพระพุทธองค์นะครับก็เป็นสิ่งนำพาให้ทุกท่านประกอบแต่คุณงามความดีเกิดมาชาติหนึ่งพยายามอย่าให้เสียชาติเกิดเรามีโอกาสกันแล้วอย่างเช่นในครั้งนี้ของการทอดกฐินของวัดบ่อทอง
อะไรนะครับ อ๋อต้องให้สวยนะครับ สวยภายในครับใจบุญอย่างเงี้ย อันนี้ขนมครกนะครับ มาจากไหนครับ
นะครับก็ได้จะให้มีการทอดกฐิน
วัดบุญนาคปกติเปิด ปกติเปิดร้านอยู่ป่ะครับ
ก็เชิญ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 นะครับจะเป็นศิษยานุศิษย์สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน
ครับ
ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับ
ครับผม ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ที่ครับ นะ
อ้าวมองกล้องเลยครับ
ครับ กุศลผลบุญบุญมีบารมีนะครับที่ท่านได้ ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ อาจจะ ไม่ส่งผลในทันทีนะครับแต่สำหรับวันนี้ที่ท่านมาแล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้เลยก็คือความสบายใจนะครับคนเราเมื่อมีความสบายใจ
อันนี้กล้วยปิ้งนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย
จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับหรือคิด
อ๋อมาด้วยกันนะครับ วัดวัดบุญนาคนะครับ
การใดก็มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จเพราะว่า
ถ่ายรูปนิดนึงครับ
สมองเรามีความปลอดโปร่งนะครับไม่มีสิ่งที่ทำให้หมกมุ่นใจนะว้าวุ่นใจนะครับทำการงานสิ่งใดสติปัญญาก็จะเกิดตามไปนั่นก็เป็นเพราะว่า
อันอันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงครับ
อานิสงส์ที่ท่านได้มาร่วมบุญร่วมสร้างกุศลให้กับตัว
คุณมาจากไหนเนี่ยช่องไหน
อ่ะอันนี้
ช่อง
ของท่านเอง
ช่อง
บ้านค่าย
ทุกทุกช่องครับทุกช่อง
นะครับ นะครับตอนนี้
เอามองมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ท่านพระครู ก็เดิน ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องนะที่นำอาหารข้าวหวานนะครับมารับรองนะครับ
ครับเดินดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ
แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่าน
กำลังโอ้อันนี้มานี่นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาทุกปี
ผู้ใจบุญใจกุศล ที่ได้มาร่วมในวัดบ่อทองแห่ง
ก๋วยเตี๋ยวครับ
บอก
นี้เนาะ
เยี่ยมเยี่ยมใช่ก่อนครับ
วันวันวันนี้วันนี้เอาอะไรมาเลี้ยง
ก๋วยเตี๋ยวโกเฮงครับก๋วยเตี๋ยวโกเฮง
ปกติเปิดร้านอยู่หรือเปล่าครับ
เปิดครับแต่วันนี้ปิดเพราะว่ามาขายอยู่นี่
ขอขอสถานที่หน่อยครับ
สายล่างระยองครับเยื้องแสงทอง
อ้าวที่เพิ่งมาถึงนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับอันนี้ก็เป็นศิษยานุศิษย์นะครับ
เอ๊ะคนนี้ใครเนาะตัวเตี้ยเตี้ย
สังเกตไม่ยากเนาะใส่เสื้อนี่ของแท้เลย
อ๋อเป็นเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
เออก็เป็นศิษย์ของท่านพระครูนะครับ
ตะเกียบ
จะมีเสื้อซึ่งเป็นสัญลักษณ์
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ของวัดบ่อทองนะครับ อ้าวก็ขอ
หนึ่งสอง
ต้อนรับ เจ๊หนูเนาะอ่า อ๋อแล้วก็ยายอุ่นเนาะเอามาด้วยนี่นี่ก็เรียกคนไม่ประมาทเนาะไม่ประมาทในบุญในกุศลจะอยู่ในช่วงวัยใดนะครับก็สร้างกุศลบารมีให้กับ
เอากำลังกินเลยกำลังกินเลย
ตัวเองตลอดนะครับอ่านี่ก็เป็นคนอยู่ในพื้นที่เขตตำบลสองสลึงนะอยู่กับตลาดนะครับก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับอ่าโคขอเรียนเชิญเลยเนาะเออนี่ก็คณะกรรมการก็กำลังให้การ
อันนี้ขนมจีนน้ำยา
ต้อนรับนะทุก
มา
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ท่านนะครับ
อ๋อแกงเขียวหวาน
นี่ถ่าย ถ่ายในถ้วยเลยค่ะ
มาถึง ในวัดบ่อทองแห่งนี้นะครับวันนี้ก็
มามาจากไหนครับ
เป็นวันที่
มาจากระยอง
เราทุกท่านนะครับจะได้มาร่วมสร้างบารมีร่วมกันนะครับ
อ่าถ่ายรูปหน่อยนะครับ หนึ่งสอง
อ้าวนี่ก็มาอีกแล้วนะคณะของวัดของทุเรียนนะครับก็นำ ก๋วยเตี๋ยวผัดปูนะครับแล้วก็น้ำพริกมะขามอร่อยอร่อยนะครับฝีมือของคนระยองรสชาติแบบระยองระยองนะครับก็
มามาจากไหนครับก๋วยเตี๋ยว
คลองทุเรียนจ้ะ
ลองทาน
คลองทุเรียน
ผู้ศรัทธา
คลองทุเรียนนี่อยู่ในอำเภอแกลงเนี่ยครับ
ทุกท่านนะที่ได้มามาร่วมสร้างกุศลในครั้งนี้เนาะ ก็ขอเชิญเชิญเรียนเชิญเลยเนาะเออใครที่มาถึงแล้วก็ชิมให้กับ
ถ่ายรูปนิดนึงครับ
ทุกทุกท่านเนาะมีอาหารค่อนข้างจะหลากหลาย
อ่ะหนึ่งสอง ร้านนี้เป็นอะไรครับ
เอา บาร์บีคิวบาร์บี
บาร์บีคิวมาจากไหนครับ
เออของเจ๊แก้วนี่ของเจ้านี้ของเจ้านี้อ่า
อ่านี่เองแม่ค้าใหญ่
บาร์บีคิวฟรีจ้า
ครับก็
จากไหนอะจากวัด
ได้น้ำ
จากที่นี่เลยใช่ไหมครับ
กระเจี๊ยบมาหน่อยหนึ่งอ่าค่อย
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นชาวบ้านนะครับเป็นชาวบ้านที่ว่าอยู่เขต
ชุ่มคอหน่อย
นี่ที่
รอบๆวัดครับ
พูดจะได้คล่องอีกนิดนึง
เป็นผู้ทำเนี่ย เจ้าเนี้ยเดี๋ยวติดต่อได้นะ
นะ ห่างหายจาก
มีงานที่ไหน
ไปไปนานนะครับก็ไม่ค่อยได้พูด
ปกติเปิดร้านหรือเปล่าครับ
เปิดค่ะเป็นแฟรนไชส์นี้เลย
งานวัดบ่อยนะ นะ
อันนี้ถ่ายรูปป้ายเข้าไปเลย
นานๆก็จะได้จับไมค์สักครั้งหนึ่ง
อ่า โอเคสถานที่นะครับสถานที่
ความผิดพลาดหรือ
สถานที่ที่ร้านใช่ไหมคะ
ความคล่องแคล่วใน
ครับ
เอ่อ
การ
อยู่ตรงข้างอนามัยสองสลึงอะค่ะ
พูดอาจจะไม่เหมือนโฆษกทั่วไป
ครับผม
นะครับเพราะว่าเหมือนว่าเป็นโฆษกจำเป็นนะเนาะมาตั้งใจมาช่วยวัด ทางวัดขาด คนประชาสัมพันธ์ก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวนะครับให้เสียงนี้ดังไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าอนุโมทนาบุญกุศลกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับให้เทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ไอ้หลอไปไหนให้ไป
ได้รับรู้ถึงบุญกุศล
ยำใหม่
ที่ทุกท่านพึงตั้งใจมาจากบ้านจนมาถึง วัด
ป้าลงยำไม่ยัง
บ่อทองแห่งนี้นะครับได้ รับรู้นะครับ ทั้ง ลุกเทวานะครับได้มีส่วนร่วมมาอนุโมทนาบุญกุศล กับทุกๆท่าน
ยิ้มหวานยิ้มหวานกันยิ้มหวาน
นะที่อยู่ บริเวณ
ยิ้มหวาน
วัดบ่อทองแห่งนี้ ทุกคนนะครับนี่ก็ถือว่ามีสิ่งมาเป็นศักดิ์ศรีพยานนะครับ นะครับถึงจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับผู้มีความ ศรัทธาในศาสนาว่าทำในสิ่งนี้แล้วจะนำมานะครับ
อันนี้เป็นยำครับ
ซึ่งบุญกุศลนะคือความสบายใจนะครับเออความสบายใจนี่ถือว่าเป็นสิ่งดีนะฮะคนเราเมื่อมีความสบายใจไม่ว่าจะประกอบกิจการหรือทำการใดๆนะครับก็จะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปแม่ค้าหน่อยนะครับ
สำเร็จสมหวังดัง ตั้งใจนะครับแต่ทำไปเครียดไปนะครับมันอาจจะ ออกมาไม่ค่อยดีนะสำหรับผลงานหรือสิ่งที่ ท่านนั้นได้พึงกระทำนะครับแต่วันนี้ทุกท่านมาแล้วได้ความสบายใจแล้วนะครับกลับไปก็จะมีความโชคดี